สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกๆคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Academy of Blue นะครับประจำวันอาทิตย์ที่ 30 มกราคม 2565 นะครับผมวันนี้ก็จะมา พูดคุยถึงนักเตะคนนี้นะครับผมก็เพิ่งเดบิวต์อย่างที่ทราบไปนะครับก็ช่วงต้นเดือนมกราที่ผ่านมาเนี่ยได้ลงเดบิวต์ให้กับเชลซีไปนะครับสำหรับ Lewis Hall ครับเจ้าหนู Lewis Hall ครับกองกลางวัย 17 ปีนะครับผมเพราะว่าตำแหน่งธรรมชาติของเขาคือกองกลางนะครับผมเล่นตำแหน่ง box to box เลยครับแบบบทบาทนะครับผม box to box เลยนะครับผมแต่ว่าเกมใน FA Cup เนี่ยถูกจับไปเล่นแบ็กซ้ายนะครับผมนะในเกมที่เชลซีเปิดบ้านเอาชนะเชสเตอร์ฟิลด์ไปในบอล FA Cup นะครับผมในรอบ3นะครับผมที่ผ่านมาต้นเดือนมกราเนี่ยครับ เรามาทำความรู้จักคร่าวๆนะครับผมสำหรับนักเตะคนนี้นะครับผมเพราะว่า อายุแค่ 17 แล้วเดบิวต์ขึ้นชุดใหญ่เลยนะครับผมแล้วก็ เป็นนักเตะที่พอลงเล่นนัดแรกเท่านั้นนะครับผมนะโชว์ฟอร์มได้อย่าง คือทำให้แฟนบอลในสแตมฟอร์ดบริดจ์รู้สึกประทับใจนะครับผมมีเสียงปรบมืออะไรต่างๆให้กับนักเตะคนนี้นะครับผมเราไปดูประวัตินับตามในเว็บไซต์ของทางเชลซีนะครับผมเพราะว่า ก็เป็นประวัติที่ไม่ได้เยอะแยะมากมายอะไรนะครับผมแต่ว่าก็นำมาฝากแล้วกันนะสำหรับเจ้าหนูคนนี้นะครับผมนะ Lewis Hall นะครับก็เกิดวันที่ 8 กันยายนนะครับผมปี 2004 นะครับผมก็เกิดที่เมืองสลัฟนะครับผมในอังกฤษนะครับผมตำแหน่งกองกลาง นะครับผมนะ คืออยู่ตั้งแต่สมัย อยู่อายุไม่เกิน 8 ปีนะครับผมนะก็ ลักษณะคล้ายๆกับนักเตะเยาวชนคนอื่นๆของเชลซีนะครับผมเพราะว่าก็อยู่ในชุดแบบเยาวชนเด็กๆเลยนะครับผมนะ เล่น มิดฟิลด์ตรงกลางนะครับผมนี่ครับคือตำแหน่งธรรมชาติของเขาเลยนะครับผมตำแหน่งธรรมชาติของเขานะ แต่ว่าพอไปเปิดดูทาง เว็บไซต์อื่นๆอะไรเงี้ยเขาก็ให้ Lewis Hall เนี่ย ตำแหน่งที่2นะครับก็คือแบบเล่นตำแหน่งอื่นๆก็คือทางกราบซ้ายนะครับไม่ว่าจะเป็น ฟูลแบ็กหรือปีกซ้ายคือแบบเล่นแบบเป็นวิงแบ็กอะเล่นตัว ริมเส้นฝั่งซ้ายนะครับผมนะเป็น MR ก็ได้มิดฟิลด์ตรงตัวฝั่งซ้ายอย่างเงี้ยนะครับผมนะเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยถนัดซ้ายนะครับผมนะ ก็ สถิติของเขานะครับผมก็ติดทีมชาติอังกฤษชุดอายุไม่เกิน15นะครับผมแล้วก็อายุไม่เกิน16นะครับผมนะณตอนนี้นะครับผมนะ stat เขาก็ เท่าที่ผมดูนะครับผมก็ลงเล่นไปพอสมควรแล้วนะครับผมนะลงเล่นไปพอสมควรเลยนะครับผมเพราะว่าคือได้เล่นกับเชลซีจริงจังอ่ะในฤดูกาลที่แล้วครับสองฤดูกาลก่อนนะครับผมก็คือปี ฤดูกาล 2020-2021 นะครับผมคือตำแหน่งเล่นเยอะมากนะครับผมนะเท่าที่ขึ้นมาที่ เคยเล่นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเซนเตอร์แบ็กนะครับผมเล่นมาแล้วนะครับเซนเตอร์แบ็ก นะครับผมนะเล่นมา2เกมนะครับผมส่วนมาก ถ้าเล่นทั้งหมดนะครับที่เจ้าตัวเล่นมาเนี่ย7เกมครับเป็นมิดฟิลด์ตรงกลางนะครับผมยิงได้4ประตูกับ3แอสซิสต์เลยนะครับผมนะ เดี๋ยวสถิติเรามาไล่ทีหลังนะไปฟังประวัตินิดนึงแล้วกันผมลืมไปนะครับผมข้ามประเด็นตรงนั้นไป เรื่องเกี่ยวกับประวัตินะครับผมก็อย่างที่บอกนะ8 กันยา 2004 นะครับเกิด ที่เมืองสลัฟนะประเทศอังกฤษเล่นตำแหน่งกองกลางนะครับผมก็ ขึ้นมา สู่ชุดเยาวชนเชลซีก็คือเรื่อง ขึ้นมาจากศูนย์พัฒนาของสโมสรเองเลยนะครับแล้วก็อยู่สโมสรมาตั้งแต่รุ่นอายุไม่เกิน8ปีนะครับผม ความสามารถ ของเจ้าตัวนะครับผมเจ้าหนูคนนี้ครับลุยส์ฮอลก็คือ เป็น box to box แล้วก็ เล่นในตำแหน่งริมเส้นฝั่งซ้ายได้ก็คือเหมือนเป็นมิดฟิลด์ตรงทางกราบซ้ายอ่ะนะครับผมแล้วก็เล่น แบ็กซ้ายได้นะครับ แล้วก็ ลงแข่งไปแค่9นัดเท่านั้นครับ ในรุ่นอายุไม่เกิน18ปีครับแต่ว่า สร้างโอกาสได้เยอะมากมายนะครับทำประตูได้ด้วยนะครับผมนะ แล้วก็เขาเซ็นสัญญาเป็นนักเตะอาชีพอ่ะเป็นเซ็นสัญญา ในลักษณะแบบเป็นทุนอ่ะนะครับผมนะก็เป็นเยาวชนที่ก็แบบว่าได้รับทุนอ่ะประมาณนี้แล้วก็เซ็นสัญญานักเตะอาชีพกับเชลซีนะครับในปี 2021 นะครับ แล้วก็ มีผลงานได้ยอดเยี่ยมมากนะครับผมแล้วก็ลงเล่นไป7 เกมนะครับผม นะครับ ออกสตาร์ทเนี่ย ทั้งหมด7เกมนะครับผมนะ เอ็ดแบรนด์เนี่ยเดี๋ยวผมดูนิดนึงนะมันคือใครนะก็อ๋อใน เขาเอ็ดแบรนด์นะครับผมเขาเป็นหัวหน้าเขาเป็นโค้ชเยาวชนชุด U18 ปีนะครับผมนะ ครับก็ยิงไป5ประตูเลยนะครับผมเดี๋ยวไอ้เรื่องสถิติตรงนั้นเดี๋ยวค่อยลงรายละเอียดไปใน ที่ผมเช็คข้อมูลอีกทีนะครับผมอันนี้เป็นประวัติคร่าวๆของเขานะสำหรับลุยส์ฮอลล์นะครับ นะ โอเคครับไปดูสถิติอย่างที่ผมบอกนะครับผมนะ ก็ ลงเล่นไปเนี่ย พอสมควรเลยนะครับผมนะหลายเกมมากนะครับผมนะ เดี๋ยวผมดู ตอนเนี้ยลงเล่นไปทั้งหมดนะครับ36นะตลอดอาชีพที่อยู่ที่ใส่เสื้อเชลซีเลยนะครับที่ใส่แบบขึ้นมาเล่น จริงๆจังๆอ่ะนะครับผมช่วง ชุดเยาวชนอะไรเงี้ยนะครับก็ลงเล่นไป36เกมแล้วนะครับยิงได้7ประตูแล้วก็12แอสซิสต์นะครับผมนะก็ไม่ธรรมดานะครับผมก็ถือว่าฝีเท้าไม่น่าเกลียดอะไรแบบก็คือ พอใช้ได้นะครับผมแบบไม่ได้แบบว่า โดดเด่นเปรี้ยงป้างอะไรมากขนาดนั้นแต่ว่าเป็นฟอร์มที่ โดยรวมอ่ะถ้า เอาภาพรวมเนี่ยคือเหมือนกับว่าสร้างความประทับใจได้นะครับผมนะสำหรับลุยส์ฮอลนะ คือตอนเนี้ยมันเหมือนลักษณะคล้ายๆเขาขึ้นมาเหมือนตอนเยมาเซนนะครับที่เป็นแบ็กซ้ายเราตอนนี้ที่ปล่อยยืมไปนะครับ เยมาเซนอย่างนั้นนะครับคือ นักเตะเยาวชนเชลซีช่วงหลังนะครับผมมันจะมีการเป็นทอดๆนะครับผมมันดี อย่างหนึ่งกับเสียอย่างตรงที่ว่า พอเขาจะพัฒนาต่อแบบบางทีเขาจะก้าวขึ้นสู่ชุดใหญ่เงี้ยบางทีมันมีนักเตะที่ตำแหน่งเดียวกับเขาขวางทางอยู่แบบ อยู่ข้างหน้าอยู่เขาอีกคนหนึ่ง มันเห็นได้ชัดอย่างลูอิสเบสอะนะครับลูอิสเบสอะที่ไม่รู้เป็นอะไรเป็นกับอะไรกับลูอิสฮอนะก็คือตัวหน้ามัน ลูอิสเบสอะนะครับที่ย้ายไปอยู่ลีดนะครับผมก็คือตำแหน่งเขามันเล่นไปทับตำแหน่งกับบิลลี่กิลมอร์ เล่นเหมือนกันเลยครับแต่ว่า ลุยส์เบสเนี่ยเขาจะเป็นสายลักษณะแบบยิงไกลได้ แล้วก็เป็นตัวที่กระชากไปข้างหน้าคือพาบอลไปเองได้ไม่เหมือนบิลลี่กิลมอร์นะครับบิลลี่กิลมอร์เนี่ยคือ เป็นตัวแบบเหมือนจอร์จินโญ่อะ คอยคุมจังหวะเกมคอยส่งบอลใน แดนหลังไปข้างหน้านะครับผมเล่นบอลแนวลึกกับเพื่อนอะไรประมาณเนี้ยนะครับผมก็คอยรับบอลจากแดนหลังเชื่อมไปสู่แดนหน้านะครับผมเป็นประมาณนี้แต่ลุยส์เบสเนี่ยคือ เป็นสไตล์ที่ผสม box to box อะนะครับผมยิงเองได้ นะครับเล่นเกมดุดันนะครับผมแล้วก็เล่นเกมรับได้เล่นตัวต่ำได้นะครับผมแต่ตอนทุกวันนี้พอไปอยู่ลีดมันรู้สึกว่าเหมือนปรับบทบาทกันนะครับผมเหมือนเป็นกองกลางที่ ครบเครื่องไปเลยนะครับผมนะสำหรับลุยส์เบสนะครับมาถึงลุยส์ฮอลครับก็อย่างที่บอกนะ ตำแหน่งที่เขาลงเล่นนะครับผมก็หลายตำแหน่งมากเลยนะครับก็ มิดฟิลด์ตรงกลาง7เกม ยิงไป4ประตูกับ3แอสซิสต์นะครับ มิดฟิลด์ทางซ้ายนะครับผมก็คือปีกซ้ายนะครับผมลงเล่นไป6เกมแอสซิสต์ไป2นะครับส่วนแบ็กซ้ายเนี่ยลงเล่นไป5นะครับ ยิงได้1ประตูแล้วก็2แอสซิสต์นะครับ มิดฟิลด์ตัวรับก็เล่นนะครับนะ defensive midfield ก็เล่นครับ5เกมแอสซิสต์ไป2ประตูนะครับ มิดฟิลด์ตัวรุกลงเล่นไป4เกมนะครับผม ยิงได้1ประตูกับ2แอสซิสต์นะครับแล้วก็เซนเตอร์แบ็กก็เล่นนะครับผมแอสซิสต์ให้เพื่อนได้ด้วยนะครับผมลงเล่นไปทั้งหมด2เกมนะครับผมนะ ขึ้นชุดใหญ่สำหรับเชลซีก็คือเกมเดบิวต์ที่บอกไปนะครับก็เจอกับเชสเตอร์ฟิลด์ที่เราเปิดบ้านเอาชนะไป 5-1 นะครับ ถือว่าค่อนข้างที่จะ สร้างความประทับใจอย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นช่วงต้นนะครับสร้างความประทับใจมากนะครับผมนะเป็น เด็กที่มีแววเป็นคนที่เล่นแล้วสู้นะครับผมไม่ค่อยยอมแพ้นะครับผมเห็นจังหวะในครึ่งแรกบางที เสียบอลพยายามไปแย่งนะครับก็ ลูกที่แอสซิสต์ให้ลูกาคูก็เช่นกันคือตัวเองเสียแต่ก็พยายามจะไปแย่งบอลกลับมาจนให้นักเตะเชสเตอร์ฟิลด์เขาเล่นผิดพลาดกันเองในจังหวะนั้นแล้วก็ ตบเข้ากลางให้โรเมลู ลูกาคูยิงลูก 2-0 เข้าไปนะครับผมนะให้เชลซี 2-0 นะครับ ลูกนั้นนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็เลยเป็นแบ็กซ้ายคนหนึ่งที่ ผมว่า พอผมพูดเสมอนะครับผมว่าเยาวชนเนี่ย มันจะขึ้นเป็นขั้นบันไดนะครับมันถ้าจะขึ้นแบบเปี้ยงป้างเลยอ่ะมันต้อง ลักษณะแบบยังไงอ่ะเก่งจริงอ่ะแบบ โดดเด่นมากๆอะไรประมาณเนี้ยนะครับผมแบบขึ้นชุดใหญ่เลยแบบโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดอย่างเงี้ย นะครับผมแล้วก็ยึดตัวจริงได้อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอีกกรณีแต่ถ้าโดยทั่วไปนะครับผมอย่างที่ผมบอกไปทั่วไปอ่ะ มันจะเป็นลำดับขั้นจริงๆครับเป็นขั้นบันไดไปในการขึ้นนะครับผมเนี่ย ผมก็จะบอกนะไทม์ไลน์เขาจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับผมแบบนักเตะเชลซีอะไรประมาณเนี้ยอย่างลุยซอเนี่ยถ้าสมมติอ่ะเนี่ยขึ้นเดบิวต์ชุดใหญ่แล้วโอเค มันก็จะเป็นลักษณะเหมือนอาร์มันโดโบยา นะครับที่ย้ายไปอยู่เซาท์แฮมป์ตันคือ ฤดูกาลก่อนๆเนี่ยเดบิวต์กับเชลซีบ้างอะไรบ้างแต่ โชว์ผลงานยังไม่ได้แบบว่า ได้เห็นผลอะไรแต่แววมันมีนะครับผมแววที่จะพัฒนาต่อหรือน่าจะโชว์ฟอร์มได้ดีในอนาคตมันมี แล้วก็ปล่อยยืมไปอย่างลุยซอเหมือนกันอายุ17ครับแต่ถ้าเข้า18ผมว่าเชลซีน่าจะปล่อย แบบปล่อยยืมอะไรเงี้ย นะครับไปเก็บประสบการณ์หรือ อย่างที่ หลายๆคนทราบนะแฟนเชลซีทราบกันทุกคนก็คือเรื่องกฎใหม่ที่ เรื่องยืมตัวนะครับผมมันก็ส่งผลกระทบเชลซีโดยตรงเหมือนกันนะครับผมก็อาจจะ ไอ้นักเตะที่เป็นเยาวชนของเราเนี่ยบางทีอาจจะต้องดึงขึ้นมาใช้อะไรประมาณนี้เป็น อาจจะ เห็นผลกระทบอะไรเงี้ยมันยังไม่ใช่ช่วงปี2ปีนี้ยังไม่เร็วหรอกครับมันจะผลกระทบมันจะช่วงแบบ 3-4 ปีไปแล้วอาจจะได้เห็นผลกระทบที่เชลซีได้รับแบบผลกับกฎตรงเนี้ยกฎเรื่องยืมตัวของฟีฟ่าที่ออกมาใหม่นะครับ เท่ากับว่าแบบเนี้ยนะครับผมเชลซีจะ มีนักเตะที่เป็นเดดวูด ที่แบบไม่ได้ใช้งานเลยที่เป็นชุดซีเนียร์เงี้ย แบบในทีมชุดใหญ่มีสัก40คนอย่างเงี้ย หรือ30กว่าคนนะครับ ผมว่ามันไม่ได้แหละ นะครับคือทีนี้เชลซีมันก็จะแบบคล้ายๆรัดเข็มขัดกับ squad depth ของตัวเองนะครับผมแล้วก็แบบบางทีดันดาวรุ่งขึ้นมาบ้างอะไรบ้างมันอยู่ที่ตัวดาวรุ่งตัดสินใจครับหลังจากเนี้ยนะครับผมมาเพราะว่า ถ้าตัวเองจะพัฒนาต่อนะครับผมมันจะมีช่วงเวลาหนึ่งที่โอเคแบบเขามองแล้วขึ้นชุดใหญ่ไม่ได้แต่ว่า ย้ายออกไปที่อื่นอะไรเงี้ยมันอาจจะทำให้เขาได้ เฉิดฉายมากกว่าแล้วก็เชลซีก็อาจจะใช้หลักการก็คืออย่างลีฟลาเมนโตกับ คนอื่นๆเนี่ยอย่างแทมมี่อะไรเงี้ยที่ มีสัญญาเซ็นกลับมาได้นะครับผมแบบ บางทีสัญญายังไม่มีผลแบบให้นักเตะเล่นไปก่อนปีนึงแล้วก็ค่อยมีผลในอีกปีถัดไปอะไรประมาณปีที่2อะไรปีที่3อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ น่าจะเป็นในลักษณะแบบนั้นนะครับผมส่วนเรื่องตลาดนะผมจะไม่ได้พูดในเรื่องในช่วง Academy of Blue แล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยไปว่ากันเพราะว่า ดูแล้วเนี่ยพอจะถึงวันพรุ่งนี้วันที่31มกราเนี่ยคงจะไม่ได้ใครนะครับผมอย่าง ล่าสุดเนี่ยก็คืออุสมานเดเบเล่นะครับผมคุยกับเปเชอยู่นะครับผมนะก็ เดี๋ยวหลายๆคนพอเข้าสู่วันที่1กุมภาเนี่ยก็น่าจะได้ทราบกันว่าเชลซีจะได้ใครหรือเปล่าผม ก็ต้องรอดูจนวินาทีสุดท้ายว่าจะได้ใครไม่ได้ก็ไม่ได้นะครับผมแล้วก็ ไปโฟกัสเต็มที่เกม FA ครับแล้วก็ รายการสำคัญที่รออยู่ก็คือ สโมสรโลกนะครับคือทูเคิลก็พูดทิ้งไว้ใน เว็บไซต์ทางการของสโมสรนะครับผมว่าเขาจะทำทุกอย่างนะเพื่อจะ คว้าแชมป์ ฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพให้ได้นะครับนะก็เอาใจช่วยกันแล้วครับนะกันนะครับผมก็ช่องทางติดตามถ่ายทอดสดยังไม่รู้นะครับผมก็ติดตามกันแล้วกันนะสำหรับแฟนเชลซีนะก็ วันนี้นะครับ Academy of Blue ของลูอิสฮอลนะก็น่าจะ เผย เรื่องข้อมูลอะไรต่างๆก็ไม่มากก็น้อยนะครับเท่าให้มาเล่าให้แฟนๆเชลซีได้ฟังนะครับผมให้เพื่อนๆแฟนเชลซีได้ฟังก็ เพราะว่ารายละเอียดมันยังไม่ได้เยอะมากมายแต่ เดี๋ยวติดตามคนต่อไปครับเดี๋ยวผมมีทำอีกคนหนึ่งนะครับผมนะก็ติดตามแล้วกันนะครับก็น่าจะเป็น เลวี่คอวิลนะครับผมที่ เป็นเซนเตอร์แบ็กเหมือนกันเป็นเซนเตอร์แบ็กนะครับผมเป็นแนวรับนะครับผมนะก็ รู้สึกเป็นที่จับตามองของสื่ออังกฤษนะครับผมโดยเฉพาะสายเชลซีนะครับผมที่ติดตามนะครับผมน่าจะ เอามาฝากกันนะครับผมส่วนจูดเบลเดี๋ยวค่อยถ้ามีเวลาในช่วงสัปดาห์นี้อาจจะทำอีกคนนึงด้วยนะครับผมเดี๋ยวดูก่อนนะครับผมนะก็โอเคเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับช่วง Academy of Blue ยังไงก่อนจากไปนะฝากกด Subscribe ช่อง Heart of Blue ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับผมสำหรับช่องเชลซีช่องเล็กๆช่องนี้นะเพื่อ ไว้เป็นอีกทางเลือกนึงแล้วก็ไว้ รับฟังเพื่อเป็นประโยชน์ กับแฟนเชลซีหลายๆคนนะครับผมสำหรับทุกๆคนด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ